สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเห็นผมยืนอยู่กับต้นข้าวโพดแบบนี้เดือนที่แล้วท่านผู้ชมได้เห็นข้าวโพดเล็กๆอย่างนี้นะครับเดือนนี้นี่พร้อมแล้วครับจะมองไปแล้วนี่ฝักออกเต็มไปหมดแล้วครับอีกประมาณสักสองสัปดาห์นะครับเราก็จะเด็ดฝักที่อยู่ด้านล่างที่เกิดก่อนเนี่ยออกมาแล้วก็ฝักบนก็จะทิ้งเอาไว้คาดว่าเดือนนี้ก็คงจะเก็บได้แล้วครับท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเก็บแล้วยังไงเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมมาเก็บพร้อมๆกันครับแต่ท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้ผมเตรียมสองเมนูนำมาฝากท่านผู้ชมต้อนรับหน้าร้อนวีคแรกของเดือนเมษาแบบนี้นะครับเมนูแรกเราจะเป็นต้มยำเห็ดรวมกับมะพร้าวอ่อนครับเมนูที่สองจะเป็นต้มจืดหน่อไม้ไผ่ตรงกันครับท่านผู้ชมครับทั้งสองเมนูเตรียมรอท่านผู้ชมอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมไปตลาดกันก่อนครับเราไปเลือกซื้อเห็ดแล้วก็มะพร้าวอ่อนกันครับตามมาเลยครับ ผมได้นี่ เราได้ผักชี แล้วก็ นี่ผักชีใบเลื่อยข่าตะไคร้เอาแค่นี้นี่แหละครับ สี่สิบ สี่สิบเรียบร้อยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปหามะพร้าวอ่อนกันครับแล้วก็เห็ดอีกอย่างหนึ่งครับ เราก็ต้องมาซื้อเห็ดหน่อย แล้วมีเห็ดหูหนูปะ
มีค่ะ
เอาให้หน่อยเอาให้หน่อย
แปดสิบบาทจ้ะ
แปดสิบบาทเอาแบบไม่ต้องทอนเลยโอเค
จ้ะ
แปดสิบบาทครบทุกเรื่องแต่เราจะต้องไปซื้อมะพร้าวอ่อนท่านผู้ชมครับอีกอย่างหนึ่งคือมะพร้าวอ่อนตามผมมาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าท่านผู้ชมครับได้มะพร้าวอยู่ตรงนี้แล้วหัวใจหลักครับมะพร้าวนี่สองลูกสองลูกเท่าไหร่
สองลูก สองลูกห้าสิบบาทจ้ะ
ห้าสิบบาท โอเคเอาท่านผู้ชมครับได้ครบหมดทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเราไปปรุงต้มยำเห็ดกับมะพร้าวอ่อนกันครับ ยังไม่ดีลูกนี้ สามลูก ไปแล้วครับ โอ้ใบสวยมากเลย เลือกใบอ่อนหน่อย ได้แล้วแค่นี้ก็ได้ที่หนึ่งแล้วครับใบมะกรูดครับเดี๋ยวเราไปทำต้มยำเห็ดกันครับ ผมได้มะนาวมาแล้วแล้วก็ได้ใบมะกรูดมาด้วยท่านผู้ชมครับแต่ว่าเราจะมาทำต้มยำมะพร้าวอ่อนกับเห็ดรวมกันเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาคุยเรื่องมะพร้าวก่อนครับท่านผู้ชมครับมะพร้าวอ่อน ถ้าสมมุติว่าเราเดินไปแล้วไปเจอทลายมะพร้าวอ่อนซึ่งเขาจะเป็นหลายๆลูกรวมกันตัวจุกก็เนี่ยด้านที่เขาปอกอันนี้นะครับจะไม่มีจุกจุกจะอยู่ด้านท้ายนี้จุกก็จะเป็นหัวขั้วที่ติดอยู่กับทลายทั้งหมดนะครับพร้อมกับฝาจุกแล้วก็มีเส้นหนึ่งคือเหมือนกับเป็นหางหางหนึ่งอยู่ที่ข้างๆจุกนะครับงั้นเวลาดูมะพร้าวอ่อนเนี่ยให้ดูจากจุกมะพร้าว นะครับถ้าเราเห็นทั้งทลายมาเนี่ยเราจะเลือกว่ามะพร้าวอ่อนขนาดไหนมีเนื้อมากขนาดไหนหรือแก่ขนาดไหนเนี่ยให้ดูที่วงของสีเขียวๆเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าวงของที่จบกับจุกด้านบนของลูกมะพร้าวเนี่ยยังมีวงขาวๆอยู่ข้างในข้างในหน่อยเนี่ยนะครับอันนั้นอ่อนอ่อนจนที่เนื้อเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีแต่เมื่อไหร่ถ้าถ้าสีขาวเป็นวงเนี่ยลึกเข้าไปลึกเข้าไปเรื่อยๆมันก็เริ่มจะแก่ขึ้นเรื่อยๆถ้าสมมติสีนี้กับสีที่ด้านโคนจุกเนี่ยเท่ากันเลยก็จะเริ่มแก่ท่านผู้ชมครับถ้ามันแก่มะพร้าวแก่เนี่ยเวลาเราคอนเนี่ยถึงจะเป็นสีเขียวก็เถอะแต่ถ้าสมมติมันแก่เนี่ยเราคอนน้ำเนี่ยเราก็จะรู้ว่าข้างในเนี่ยมันคอนนะครับซึ่งอันนั้นแก่แต่ถ้ามะพร้าวอ่อนหยิบยังไงคอนยังไงก็ไม่มีเสียงครับแล้วก็มีน้ำหนักเพราะว่ามะพร้าวพอเริ่มแก่เนี่ยตัวเปลือกมะพร้าวก็จะน้ำก็จะหายไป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 จนทำให้เขาเป็นสีน้ำตาล กะลาก็จะเป็นสีดำมากขึ้นเนื้อมะพร้าวก็จะหนามากขึ้น เหมือนกันครับมะพร้าวไม่ว่ามะพร้าวจะกระดื่มน้ำกินหรือมะพร้าวที่เราทำมะพร้าวคั้นกะทิต้นสูงๆเนี่ยลักษณะเดียวกันหมดครับเอาละครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะอย่างเงี้ยเราดูไม่ออกแล้วว่ามันจะแก่ไม่อ่อนดูน้ำหนักอย่างเดียวครับดูน้ำหนักอย่างเดียวถ้าดูได้อีกทีก็คือเฉาะ อย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมครับ เราก็ดูว่าอุ้ยน้ำออกขอเก็บน้ำหน่อยเพราะเราจะเอาน้ำมะพร้าวอ่อนไปทำซุปกันครับ นี่ก็จะได้เนื้อมะพร้าวด้วยเหมือนกันฝาตรงนี้เราจะดูตรงนี้จะเป็นเนื้อที่แก่ที่สุดในส่วนที่เรียกว่าเป็นส่วนที่เนื้อแข็งที่สุดนะครับถ้าสมมติตรงนี้ยังตักตักได้เนี่ยด้านล่างเนี่ยก็จะนุ่มมากเลยครับ เห็นไหมครับจะนุ่มเลย นี่ เราก็จะเอาเนื้อแบบนี้เอามาใส่ในต้มยำของเราครับ เราได้หมดเรียบร้อยหนึ่งลูก เดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกลูกหนึ่ง อันนี้จะแก่กว่าเมื่อกี้หน่อยเพราะว่ายังใช้ช้อนแบบนี้ตักออกมาได้อยู่ เอาละท่านผู้ชมครับได้แล้วเนื้อมะพร้าวผมก็จะ หั่น เป็นชิ้นเล็กๆไว้เลยถ้าอ่อนเกินไปเนี่ยมันก็จะเละง่าย เรียบร้อยผมใส่กลับลงไปใน หม้อ ที่เราจะทำต้มยำกันครับท่านผู้ชมครับและท่านผู้ชมเวลาไปเดินซื้อมะพร้าวข้อที่หนึ่งคือหนักหน่อย เลือกให้หนักหน่อยนะครับมีน้ำหนักแล้วก็ไม่คลอนแล้วก็ผิวเป็นสีเรียกว่าเขียวอ่อนผิวพวกที่เขาปอกใหม่ๆเนี่ยมันก็จะไม่ไม่แห้ง แล้วก็สดเลือกให้สดๆเอาไว้ก็เป็นใช้ได้ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเราได้แล้วเรียบร้อยมะพร้าวนะครับทีนี้ ผมเพิ่มเห็ดบอกว่าต้มยำมะพร้าวอ่อนกับเห็ดเพราะฉะนั้นเมนหลักของเห็ดที่ทำต้มยำก็คือเห็ดฟางมันเป็นเอกลักษณ์ของเราคือต้มยำไม่ว่าจะต้มยำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีเห็ดฟางเนี่ยเป็นหลักแล้วผมใส่เห็ดหูหนูหน่อยใส่เห็ดนางฟ้าหน่อยเห็ดหอม แล้วก็เห็ดโคนหลวงผมใส่แบบนี้แต่ท่านผู้ชมจะใส่เห็ดอะไรเพิ่มเติมจากนี้ได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวิธีการทำจะง่ายขนาดไหนแล้วก็ออกมาเป็นยังไง เอาละครับท่านผู้ชมครับทุกอย่างอยู่บนนี้หมดแล้วเรียบร้อยทั้งเห็ดทั้งน้ำมะพร้าวอ่อนแล้วก็หอมแดงผมก็กับกระเทียมผมก็เอามาวางที่กระทะหน้าเพื่อจะให้เขาได้กลิ่นหอมหน่อยครับเดี๋ยวเราต้องทำเห็ดกันก่อนผมก็จะหั่น เห็ดนะครับ ทั้งหมดที่ผมเตรียมเอาไว้ตรงนี้เห็ดโคนหลวงเนี่ยผมหั่นแบบ หั่นแบบไดมอนด์คัตก็คือหั่นบิดไปบิดไปอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ครับ กดลงไปแล้วบิดแล้วหั่นเนี่ยครับอ่าเรียบร้อยเห็ดหอมเอาโคนออกหน่อย นะครับผมหั่นเป็น ลูกเต๋าสี่อย่างนี้ผ่าสี่ใส่ลงไปเลยครับเสร็จแล้วเห็ดหูหนูครับ หั่นตามสะดวกเลยครับเพราะว่าเราต้องการ texture ที่อยู่คือความเนื้อสัมผัสที่อยู่ในซุปให้เขามีกรอบๆบ้าง ผมมีตะไคร้ครับล้างแล้วเราก็มาซอย ตะไคร้แบบนี้เวลาซอยเคี้ยวได้หมดนะครับบางๆแล้วอย่างนี้เราเคี้ยวได้หมดใบมะกรูดเนี่ยไว้ทั้งใบอย่างนี้ก่อนครับเดี๋ยวเวลาเราใส่เราก็ฉีกฉีกใส่ แล้วผมก็จะมีรากผักชีผมใส่ไปในน้ำซุปผมก่อนเลยหนึ่งรากผักชีไปเรื่อยก็หั่นแบบนี่ หยาบๆแบบนี้เลยครับ ข่าเนี่ยใส่ได้นิดหน่อยเองผมก็หั่นบาง แล้วก็ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่า ข่าเนี่ยเราใส่เพื่อดับคาวเฉยๆเพราะนั้นผมใส่น้ำปลาปรุงรสผมใส่ข่าลงไปหน่อยเตรียมที่จะตำ พริกครับพริกขี้หนูทอดเรียบร้อยก็อยู่ในครกรอแล้วหอมกระเทียมกำลังหอมอยู่ในนี้นะครับ โอเคอยากให้เขาหอมหน่อย ในระหว่างที่ เราทำอันนี้เราขอสลับหม้อกันหน่อยเอา เอาหอมไปไว้ทางนู้น แล้วเอาน้ำมะพร้าวอ่อนที่เราเตรียมที่จะทำต้มยำกันเนี่ยใส่เนื้อมะพร้าวเรียบร้อยผมก็จะใส่เห็ดลงไปครับ ยกเว้นผักเขียวคือผักใบเขียวอย่าเพิ่งใส่นะครับใส่เห็ดทุกอย่างใส่ตะไคร้ใส่ข่าลงไปได้เลย เพราะว่า ส่วนที่เป็น ผักใบเขียวแบบนี้เราต้องการกลิ่นต้องการเรียกวินาทีสุดท้ายที่น้ำซุปเดือดแล้วกลิ่นใบพวกนี้เวลาเราใส่มันจะได้หอมออกมาครับอ่ะระหว่างรอผมก็เอามะนาวผมมะนาวไว้สำหรับบีบซุปกัน ผมผ่าไว้สองลูกเผื่อไว้ครับ เราจะได้ความหวานอยู่แล้วนะครับเพราะว่าน้ำมะพร้าวจะออกรสหวาน โอเคหอมแดงหอมแดงแบบนี้ผมก็ ขอบุบลงในครก เนื่องจากที่บอกแล้วว่าเขาไม่ต้องมีสีเขียวใส่ลงไปในซุปได้สบายเลยครับ ก็ให้เดือดนะครับพอเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสแล้วครับ ซุปผมเดือดเรียบร้อยครับแล้วเห็ดทุกอย่างสุกแล้วในระหว่างที่เขาเดือดผมก็จะใส่น้ำปลาครับถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบน้ำปลาเป็นซีอิ๊วก็ได้นะครับแต่ซีอิ๊วเนี่ยจะไปทำให้ต้มยำพวกนี้มันดำเกินไปหน่อยแล้วผมก็จะ บีบมะนาวลงใส่ ขอชิมก่อนครับในระหว่างที่เขาเดือดอยู่ผมใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปผมใส่ใบมะกรูดครับ ซึ่งใบมะกรูดนี่อ่อนแล้วก็หอมมากๆ เอาละครับใส่ทุกอย่างเรียบร้อยผมก็จะชิมแล้วครับ อืมโอ้โห หวานหอมครับ ผมเพิ่มเปรี้ยวหน่อย เสร็จแล้วเดือดอีกครั้งหนึ่งใช้ได้ครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับต้มยำมะพร้าวอ่อนกับเห็ดรวมของผมครับเดี๋ยวต้องมาชิมกันครับ ต้องเรามาชิมแล้วครับว่าความหอมกับรสชาติมันจะไปด้วยกันได้ไหม ถ้าท่านผู้ชมทำตามผมทุกขั้นตอนที่เมื่อกี้ได้เห็นนะครับท่านผู้ชมจะได้รสชาติแบบผมเป๊ะ อร่อยหอมครบรสมากเราจะได้กลิ่นกระเทียมเผาหอมเผาเราได้กลิ่นพริกขี้หนูแล้วเราก็ได้รสชาติของมะนาวน้ำปลานะครับแล้วตัวเห็ดที่กรึบๆนุ่มบ้างกรึบบ้างนะครับเมื่อเราเคี้ยวลงไปแล้วพอกลืนเนี่ยท่านผู้ชมครับเราจะได้กลิ่นมะพร้าวอ่อนกลิ่นเนื้อมะพร้าวอ่อนกลิ่นน้ำมะพร้าวอ่อนซึ่งทำให้ซุป ถ้วยนี้มีอรรถรสเพิ่มมากทีเดียวแต่ท่านผู้ชมครับ นี่คือเห็ดกับมะพร้าวอ่อน แต่ถ้าท่านผู้ชมเอาง่ายๆเหมือนกับเป๊ะเลย เอาไก่ สับติดกระดูกลงไปนะครับ ใส่เห็ดที่หลังนะครับใส่ไก่ติดกระดูกลงไปต้มซะก่อน แล้วก็ปรุงแบบที่ผมทำหรือใส่หมูลงไปใส่กุ้งลงไปได้หมดครับท่านผู้ชมครับแต่เบสิกเดียวกันแล้วก็จะได้ออกมาหอมเสด็จเรียกว่าครบรสแหละครับข้อสำคัญคือเราได้ธรรมชาติทั้งหมดเราไม่มีสารปรุงแต่งอะไรเลยฉะนั้นนี่ครับอีกหนึ่งเมนูที่ฝากท่านผู้ชมนะครับแล้วเราก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่รอท่านผู้ชมอยู่เหมือนกันนะครับแต่ช่วงนี้เราไปเอาใจคนชอบเส้นครับท่านผู้ชมครับในช่วงของกิเลนคู่ชวนชิมเดี๋ยวกลับมาอีกหนึ่งเมนูครับ
ช่วงกิเลนคู่ชวนชิม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับอ้อมเช่นเคยนะคะ ในช่วงของกิเลนคู่ชวนชิมค่ะ และวันนี้อ้อมก็ยังคงอยู่แถวคูบอนค่ะคุณผู้ชมค่ะตะกี้ขับรถมานะคะ เจอวัดคูบอนใช่ไหมคะเลยมาอีกนิดนึงก็เจอร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อยร้านนี้ นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวตามอ้อมไปเลยนะคะอ้อมจะพาคุณผู้ชมไปชิมว่าสุดยอดขนาดไหนค่ะ ขอสั่งเป็นเส้นหมี่เนื้อชามนึงแล้วก็เส้นหมี่หมูชามนึงค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเคล็ดลับของเขาอยู่ที่ไหน เริ่มจากการนำเส้นหมี่มาผ่านน้ำก่อนจะนำไปลวกกับผักต่างๆ ตามด้วยหมูหรือเนื้อตามใจชอบ ไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อ เพราะร้านนี้เขาแยกหม้อกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยน้ำซุปหอมๆแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ เรามาชิมกันเลยดีกว่านะคะ อ้อมสั่งเป็นเส้นหมี่ค่ะ เริ่มต้นด้วยน้ำซุปเช่นเคยค่ะ น้ำซุปเขาหอมแล้วก็มีรสชาติเค็มๆหวานๆอยู่ในตัวซุปนะคะ ตามด้วยเส้นดีกว่า น้ำซุปก็อร่อย โดยเฉพาะเส้นหมี่เหนียวนุ่มถูกใจมากๆ หมูก็ยังแบบไม่เหนียวอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอชิมเนื้อดูบ้างนะคะ นุ่มละลายในปากทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์ตรากิเลนคู่มอบให้นะคะ ต้องขอบคุณเจ้าของร้านใจดีมากๆในวันนี้ค่ะ หมดเวลาของคนรักเส้นอย่างอ้อมในช่วงกิเลนคู่ชวนชิมกันแล้ว เจอกันใหม่เสาร์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์กิเลนคู่เหนียวนุ่มอร่อยคุ้มราคา